อันนี้ให้ AI จับก่อน ตัวไหนเอาตัวไหน เลือกดีๆเลือกดีๆ เฮ้ย
เฮ้ยมีลุ้นมีลุ้นมีลุ้น
เฮ้ย รอบสุดท้ายมีลุ้น
ไปแล้ว ไปแล้ว
ไปแล้วพี่น้องอะไรแล้วอะไรแล้วนี้ก่อน
วงแตก วงแตกวงแตกวงแตก
กติกาก็คือนะจับไม้สั้นไม้ยาวนะครับ ผู้ใดจับได้ไม้ยาวที่สุดจะได้รางวัลไปก็คือ แบงค์20ให้จับคนละหนึ่งไม้นะ โอเคไหม
โอเคค่ะ
เล่นสามเทือเนาะ
ครับค่ะ
เทือแรกให้น้องนนท์จับก่อนครั้งที่สองให้น้องนบจับครั้งที่สามให้
เอ้ยอาย
ไอจับเนาะโอเคไหมเข้าใจกติกาไหม
เข้าใจค่ะ
พร้อมไหม
พร้อมครับ
โอเคโอ้พร้อมแล้วพร้อมแล้วนะอ้าวจับไปหนึ่งไม้ โอ้ยยาวอยู่นะยาวอยู่นะ น้องนบจับ โอ้
ว้าวเย้
เอาไว้ก่อนอย่าเพิ่ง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 เอาไว้ก่อนเดี๋ยวมาเฉลยทีหลังอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแพ้กันเอาไว้ก่อนที่ไอจับ เอาดูสิ
มาพบกัน
ดูสิใครยาวกว่า
น้องนบ
โอ้เกมแรกไปได้ไปได้
น้องนบ
โอ้ยเกมแรก น้องนบได้นะครับโอเคได้รางวัลไป อ่ะ น้องนบจับ อันนี้ให้พี่ไอจับอ่ะไอจับเอ้ยเอาไว้ก่อนไว้ก่อนเดี๋ยวมาเฉลยทีหลังน้องนนท์ เอาดิเอาไอกับไอ้นบดิไปได้
น้องนบ
ฮะ
น้องนบ
ไปได้
น้องนบ
โอ้ยหมานคือหมานเนี่ยสองเทืออะไรดิสองเทืออะไรดิ เอ้ย
โอ้ยเบิ่งหน้าคนหมันน่ะนี่
เทือที่สาม
ครั้งสุดท้ายแล้วใช่ไหม
เทือสุดท้ายเทือสุดท้ายไม่ใช่ได้อีก
น้องนบแน่
อย่ายอมแพ้อย่ายอมแพ้ อันนี้ให้ AI จับก่อน ตัวไหนเอาตัวไหน มาเดีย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 เอาเอดอนจับเอดอนที่สอง
พอๆกัน
เอา โอ้ย เมาคนเดียวเลยเหรอเนี่ย เมาคนเดียวเลยเหรอเนี่ย เฮ้ย ชนะอีกแล้วปะเนี่ย โอ้สุดยอดสุดยอดมากับดวงมากับดวง มึงพี่น้องเนี่ยมึงพี่น้องเนี่ยก็มากับดวงเนี่ยนะฮะ
เฮ้ยคนหมาน
ไปพี่น้องไหมเอาสวัสดีครับเอาสวัสดีครับเอาสวัสดีครับโอ้ยเล่นต่ออีกปะ
เล่น
เล่นไหม
เล่นครับ
เล่นไหม
เล่นครับเล่นค่ะ
ยังสู่น้องนกปะไดมาก่อนเด้อ
สู้ปะสู้ปะ โอ้ก็เสียงอ่อยเนี่ยสู้อยู่ปะสู้อยู่ปะ
ดูค่ะ
เสียงอ่อยยังบริเนอกเสียงอ่อยสู้ปะ สู้ปะ สู้ปะ
ดูค่ะ
สู้ปะ
ดูค่ะ
สู้ สู้อยู่ปะ
ดูครับ
โอ้ยเสียงดังฟังชัด
เริ่มจากใครก่อน
ลูกพ่อเลย
ไอ้เดี๋ยวพ่อละเด้อ ช่วยว่าได้แล้วจับถึงไม่สั่นเองเนาะ เอาทีนี้ไผสิจับก่อน
ลูกครับ
เอ้ยบ่เสียสละให้น้องบ่
ไม่นะกัน
บ่เสียสละให้น้องบ่เสียสละให้เอื้อยบ่เสียสละให้ไผ
ให้ลูกก่อนครับ
บ่อยากจับก่อนบ่อยากจับก่อนบ่ เฮ้ย อยากจับบ่ถ้าอยากจับเอายิงชุบ
เป่ายิงยาวปากกระเป๋ายิงตบ
ไอ้เอื้อย เอ้ยใครจับก่อน อันนี้เหลือสองรอบสุดท้ายเด้อเหลือ ลือสองรอบสุดท้าย ลูกชายคนโตเมาไปแล้วสามรอบหมานแห้งหมานแห้งพี่น้องเหลือสองคนบ่ทันได้รางวัลอยู่เนี่ย <laughs> เหลือเอื่อยเพิ่นกับน้องไส้เพิ่นเนี่ย บ่ทันได้อยู่เนี่ย เลือกดีๆเลือกดีๆเลือกดีๆเฮ้ย
มีลุ้นมีลุ้นมีลุ้น
เฮ้ย มีลุ้นมีลุ้นมีลุ้น
มีลุ้นมีลุ้น
เอ้ยมีลุ้น เอาไอ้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 เลือกดีๆ ไปไปยาวไปไปยาวโอ้ยเอาไอ้ว่าได้จับอยู่วะไอ้ว่าได้จับอยู่นี่ลืมมีคนยังไม่จับเลยนะ
จับจับ
เอาดิเอาดิ เฮ้ย
อืม
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
ยลูกนะ
ไปได้ไปได้ไปได้
เอ้
โอ้ยได้อยู่ได้อยู่อ่ะ
ย
ดีครับ
ขอบคุณครับ
มุ้ยขอบคุณครับอ่ะเหลือตาสุดท้าย
อ่ะเหลือรอบสุดท้ายแล้วนะลูก
เหลือตาสุดท้ายไปสิได้ไปวันนี้ได้ไปแล้ว20นี้60แล้วนะสามรอบเหมาคนเดียวเลยนะ นี่ได้ไปแล้ว พี่สาวคนโตยังบ่ทันได้อยู่พี่น้อง พี่สาวก็โตด่าสงสารด่าสงสารหลานสาวให้บ่ทันได้อยู่ จับให้ได้เด้อนี่เด้อให้หลานสาวจับก่อนเพราะว่าหลานสาวบ่ทันได้รางวัลอยู่นี่เหลือรอบสุดท้าย อ่ะ เลือกดีๆเลือกดีๆ เฮ้ย
เฮ้ยมีลุ้นมีลุ้นมีลุ้น
เฮ้ย รอบสุดท้ายมีลุ้นว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันดีใจเลยวะคือหน้านิ่งเด้อคือหน้านิ่งเด้อ
เฮ้ยมีลุ้นมีลุ้นมีลุ้น เอา
อ่ะไอ้จับ
เอาต่อไป
เอ้ยอย่าเพิ่ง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 เฉลยเหลืออีกคนนึงเหลืออีกคนนึง อย่าเพิ่งนับศพทหารสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร
อ้าวเอาไปแทกกันลูก
ใครจะได้เอ่ย ก็คือ ยาวกว่า เฮ้ย ของใครได้ยาวกว่า
ห้องไง
ฮะ
ห้องไง
ก็ส่งมาดีใจแต่รางวัลมันเบิดเหลือสุดท้าย
โอ้ย
ส่งมาดีใจ
เอาครับง่วงมาแล้ว
เกือบบ่ได้
เอาครับง่วงมาแล้วครับ
เกือบบ่ได้อุ้ย
ง่วงมาแล้วง่วงมาแล้ว
งัวมาแล้วงัวมาเล่นน้ำหมองัวมาเล่นน้ำ
ว้ายมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ต่อแถวกันมาเลยนะ
ได้ได้ได้
ครับ
มาแล้วมาแล้วแขกแขก
บอกเพิ่นมันบ่ใจหลายนะครับบอกเพิ่นน่ะมันดีอยู่ครับ
งัวสิมาเล่นน้ำ
เออนี่ดิ
เพ้อเพ้อ
มาแล้ว มาแล้ว
เพ้อเพ้อเพ้อ
มาแล้วไปแล้ว
บอกเพ้อ
ไปแล้ว
นะครับ
ไปแล้วพี่น้องงัวอะไรแล้วงัวอะไรแล้วนี้ก่อน
วงแตก
นี่
วงแตกวงแตกวงแตก
ไป